ซื้อของใน CJ โดยงบคนละ 250 บาท ไป เฮ้ย รีบไปไหน ตังไร เอามานี่ ได้ตะกร้าแล้วไปหาของกันดีกว่า อันแรก ทาโร่
ขนมปังชาไทยลาวา ใส่เลยเขียวไม่มีน้ำตาล
เยลลี่องุ่นกับลูกอมนม
โค้ก
มาจากไหน ลืมเลย แม่มานี่มานี่มาเอามาร์กวิตซีหนึ่งซอง แล้วก็สบู่ใบบัวบกด้วย เขามีราชีทั้งสองสูตรเลยอะเดี๋ยวรอบหน้ามาซื้อดีกว่า
เอานี้ด้วยลูกอมมันก็ดูดนี้
white chocolate Hershey
กินด้วย
ก็ไปซื้อดิ ก็มีงบเท่ากันนะโอไปด้วยดีกว่าเฮ้ยเกินงบหรือยังเนี่ย ยังหรอก เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอามาไปร้องเพลงด้วย
เอาไปด้วย
อยากกินอ่ะ
เอาไอซ์บอลด้วย
โอ้ยกินด้วย ไปคิดเงินกันไป
พี่พายยังได้น้อยอยู่เลยอ่ะ
ไปพอแล้ว
โหย